หัวเราะอะไรล่ะคะ
<laughs> นี่ไง Happy Mushroom ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กิจกรรมบ้านอรุณวันนี้นะครับ ช่วงทำเนียบร้านอาหารเจทั่วประเทศก็เดินทางมาถึงที่เชียงใหม่ ที่นี่มีร้าน <laughs> Happy Mushroom เห็ดที่มีความสุขนะครับ สวัสดีเจ้าของร้านก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ยุพินเองนะฮะพี่ยุพิน ร้านนี้ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้าน Happy Mushroom ค่ะ
อ่าขยับนี่ Happy Mushroom ตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
ตั้งอยู่ที่ตลาดรวมโชค ถนนอ่าเชียงใหม่แม่โจ้นะคะ
ถ้ามาไม่ถูกนี่ search Google ได้
search Google ได้ค่ะ เขียนคำว่า Happy Mushroom by ยุพินค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะขึ้น
บาร์ยุพินด้วยนะฮะ
ค่ะ ต้องมี by ยุพินด้วยเพราะว่า
ร้านนี้เปิดกี่โมงครับ
อ่าแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยเนาะอาหารส่วนใหญ่จะเน้น
ค่ะ
mushroom คือเน้น
เน้นเห็ดค่ะ
จากเห็ดนะโปรตีนจากธรรมชาติเลยนะฮะ
แล้วก็
เอ่อถ้าอยากจะโทรมาสอบถามโทรได้ที่เบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าสาม สามหกสาม สองห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
เน้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ตลาดรวมโชคนะฮะเปิดทุกวันเลยนะส่วนใหญ่เนาะ
ส่วนใหญ่เปิดทุกวันค่ะ
ครับผมดังนั้นนะฮะประชาชนทั่วไปนะฮะถ้ามาถึงเชียงใหม่เนี่ยอยากทานอาหารเวจเทเรียนที่เป็นธรรมชาตินะฮะโดยมีส่วนผสมของเห็ดจำนวนมากเนี่ยแวะมาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยครับรสชาติดี สารภาพตอนผมมาถ่ายหนังฮ่องกงประวัติของเหมยเยี่ยนฟางผมพักที่โรงแรมข้างหลังเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็เพิ่งจะมารู้จักกับพี่เขาตอนที่มาถ่ายหนังฮ่องกงนั่นแหละดังนั้นนะผมจึงมั่นใจแล้วก็กล้าเชียร์ว่าร้านอาหารที่นี่นี้อร่อยมากเพราะส่วนผสมหรือว่าวัตถุดิบมาจากเห็ดธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับแล้วการเดินทางครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะฮะผลิตภัณฑ์บ้านอรุณน้ำพริกเผาสูตรความสุขคนทั่วโลกความสุขคนทั่วโลกเข้ากันได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> Happy Mushroom เราต้องว่า
happy กับ happy เออมันก็จะมีความสุข
อ่า ใช่ใช่เราต้องเราต้องลาท่านผู้ชมด้วยการเสียงหัวเราะไหมประมาณนะงั้น
โลกนี้จะมีความสุขมาก ใช่ค่ะคือ
สวัสดีท่านผู้ชมก็ขอพบกับคลิปต่อๆไปในการแนะนำร้านอาหารเจทั่วประเทศนะครับ
<laughs> ต้องหัวเราะแบบอร่อยอร่อยนะคะ <laughs>
อร่อยอ๋อครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย